เซบาสเตียนข้าตามหาท่านทั่วไปหมด ข้ามีข่าวด่วนจากท่านเจ้าบาดาล
ท่านเจ้าบาดาล
พระองค์เรียกท่านไปหาเดี๋ยวนี้เกี่ยวกับเจ้าหญิงเอเรียน
พระองค์รู้
<laughs> ขอคิดก่อนนะ อู้ใครนะคือเงือกหนุ่มผู้โชคดี <coughs> อ้าวเข้ามาสิเซบาสเตียน
เราต้องไม่เกรงเกินเหตุ เราต้องใจดีสู้เสือ ครับ <coughs> มีอะไรหรือกระหม่อม
เซบาสเตียน ข้าเป็นห่วงเรื่องของแอเรียนน่ะเจ้าสังเกตไหมว่าระยะหลังๆเนี่ยเธอมีท่าทางแปลก
อู้ถ้าแปลกๆเหรอ
ๆ ก็แบบว่าเธอดูหงอยๆ ฝันกลางวัน ร้องเพลงหึมหามคนเดียว เจ้าได้สังเกตหรือเปล่าหืม
โอ้กระหม่อมเหรอ
เซบาสเตียน
หืม
ข้ารู้นะว่าเจ้ามีอะไรเล็กๆ ปิดบังข้าอยู่
ปิดบังเล็กๆเหรอ
เรื่องของแอเรียล
แอเรียนเหรอ
มีความรัก
กระหม่อมพยายามห้ามแล้ว แต่เจ้าหญิงไม่ยอมรับฟังเลย กระหม่อมบอกให้อยู่ห่างๆมนุษย์พวกเขาเลวพวกเขาเป็นตัวปัญหาพวกเขา
เกี่ยวอะไรกับพวกมนุษย์น่ะ
มนุษย์เหรอ โอ้โหใครเผลอพูดว่ามนุษย์เหรอโอ้โห
ฟลาวเดอร์ ทำไมไม่บอกแล้วว่าเธอจะพาฉันมาดูอะไร
ดูเองสิ ของขวัญเซอร์ไพรส์
โอ้ฟลาวเดอร์ <laughs> ฟลาวเดอร์เธอเก่งที่สุดเลย รูปปั้นเหมือนเขามากเลย เหมือนกระทั่งดวงตา <laughs> แหมเอริก